อุ้มลักขณาใส่ซีทรูเดินเฉิดฉายที่โรงแรม แต่งานนี้เกิดดราม่ากลับมาเฉิดฉายต้อนรับความโสดแบบจัดเต็มเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงสาวอุ้มลักขณาที่ได้ประกาศเดินหน้าต่อแบบผู้หญิงสายสตรองโดยไม่ขอหันหลังกลับไปให้เรื่องราวในอดีต ล่าสุดอุ้มลักขณาได้พาน้องดิสนีย์ไปเที่ยวในโรงแรมหรูแห่งหนึ่ง ซึ่งเจ้าตัวได้ใส่ชุดซีทรูบางเฉียบที่ด้านในเป็นบิกินี่สีดำเดินจูงมือลูกสาวในโรงแรมหรูและจากนั้นก็ไปทานอาหารต่อภายหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ กลับมีชาวเน็ตดราม่าว่าชุดนี้ของแม่อุ้มเหมาะกับการใส่ไปเดินที่ทะเลมากกว่า ใส่แบบนี้มันดูผิดที่ผิดทางเกินไป หลังจากกระแสดราม่าออกมา แม่อุ้มก็ได้ออกมาชี้แจงทันทีเลยค่ะว่า โรงแรมนี้มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่อยู่กลางโรงแรม และหลายคนก็ใส่ชุดว่ายน้ำอยู่แถวนั้น เพื่อลงน้ำกันเยอะแยะ และเขาก็จะมีร้านอาหารอยู่ติดสระว่ายน้ำเลย แขกที่มาไม่มีข้อห้ามว่าห้ามใส่ชุดว่ายน้ำ
อ่ะทุกคนคะขอบคุณนะคะสำหรับคำติชมอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็อยากจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ จะได้ไม่มาม่ากันนะคะว่าทำไมเราถึงใส่ชุด ซีทรูและข้างในเป็นชุดว่ายน้ำแบบนั้นนะคะ อยากให้ให้เห็นก่อนว่าที่โรงแรมเนี่ยเขาเป็นโรงแรมที่มีสระว่ายน้ำอยู่กลางโรงแรมเลยแบบนี้นะคะ นี่พอเราเดินออกจากโรงแรมทางล็อบบี้มาตรงนี้นะคะปุ๊บก็จะเจอสระว่ายน้ำเลย ซึ่งทุกคนก็จะใส่ชุดว่ายน้ำและ นอนเล่นน้ำนั่งลงเล่นน้ำอะไรกันอยู่ในสระว่ายน้ำแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเขาก็ใส่ชุดว่ายน้ำกันเป็นเรื่องปกติมากเลย แล้วก็คือบริเวณด้านข้างของโรงแรมเองเนี่ยเขาก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแบบนี้อ่ะ ก็คือทุกคนที่มาบริเวณกลางโรงแรมเนี่ยค่ะ หน้าโรงแรมเลยก็ได้อะมันก็จะคือสระว่ายน้ำเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะ ก็คือสามารถใส่ชุดว่ายน้ำเดินได้ทั้งโรงแรมเลยนะคะ แล้วก็จะมีร้านอาหารข้างๆแบบนี้ เป็นร้านอาหารที่อยู่ริมสระว่ายน้ำแบบติดกันแบบนี้เลยนี่คือร้านอาหาร นี่ก็คือสระว่ายน้ำนะคะ ก็คือแขกที่มาเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีกฎว่าห้ามใส่ชุดว่ายน้ำหรือห้ามใส่ชุดอะไรก็แล้วแต่เดินในบริเวณโรงแรม คือสามารถเดินได้เพราะว่า ไม่ได้มีกฎกำหนดตายตัวว่าห้ามแต่งตัวอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เขาก็มาถ่ายบงถ่ายแบบอะไรกัน เยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วมันก็ติดกับ ร้านอาหารนั่งบาร์แบบนี้ ซึ่งชุดที่อุ้มใส่นะคะ อุ้มก็ใส่ลงมาจากห้องแล้วก็ลงมาถ่ายบริเวณสระว่ายน้ำเท่านั้น เดินอยู่บริเวณรอบสระว่ายน้ำเท่านั้นนะคะ ส่วนตอนที่ไปทานข้าวเนี่ย เราก็ได้มีเสื้อคลุมปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็คือมันเป็นแบบนี้เนี่ย เนี่ยสระว่ายน้ำเห็นไหมเราก็เดินสวยงามถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อเป็นการรีวิว ให้โรงแรมด้วยแล้วก็รีวิวตัวเราเองด้วยนะคะแล้วก็ได้เห็นว่าอุ้มใส่ชุดว่ายน้ำกับลูกใส่ชุดที่เป็นซีทรูอะไรอย่างนี้ใดๆกับลูกจะบอกว่าน้องดิสนีย์ ก็เห็นอุ้มใส่ชุดว่ายน้ำมาตั้งแต่ เขาเกิดเลยดีกว่าเออแล้วเราก็ ถามว่าทำไมไม่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกนะคะคือจริงๆแล้วอุ้มว่าอุ้มก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกในหลายๆเรื่องและทุกๆเรื่องด้วยส่วนในเรื่องการแต่งตัวเนี่ยเราก็ดูกาลเทศะแล้วก็สถานที่แล้วนะคะว่าโอเคมันเหมาะสมควรจะใส่หรือไม่นะคะเพราะว่ามันก็จะมีแบบ เก้าอี้นั่งตรงเนี้ย ซึ่งเขาก็ใส่ชุดว่ายน้ำกันบิกินี่กัน เราไม่ได้ไปใส่ชุดว่ายน้ำหรือว่าใส่ชุดอะไรที่มันแบบโอ้ดูเซ็กซี่แล้วมันไม่เหมาะกับสถานที่ไม่ได้ขนาดนั้นซึ่งตัวเองเราก็บอกลูกเหมือนกันค่ะมีการสอนนะคะในเรื่องของการแต่งตัวให้ดูกาลเทศะและในอนาคตโตขึ้นถ้าเขาเนี่ยอยากจะใส่ ชุดว่ายน้ำชุดที่มันเซ็กซี่เนี่ยเราก็ไม่ได้ห้าม เราจะไม่จัดการแต่งตัวของลูกนะคะเพียงแต่ว่าดูให้มันเหมาะสมกับกาลเทศะเท่านั้นเราไม่ได้ว่าโอเคเราไปเดินห้างสรรพสินค้า แล้วเรามาใส่ชุดซีทรูเปิดนู่นนั่นนี่คือก็ไม่ใช่อย่างนั้นก็ไม่สมควรนะคะซึ่งก็เข้าใจเพราะว่าเราไม่ได้ตัดต่อภาพทั้งหมดออกมาให้คนได้เห็นนะคะว่าเออเราใส่เสื้อคลุมหรือเปล่าเราไปนั่งกินข้าวชุดนั้นหรอมันก็เป็นอะไรที่คนอ่ะจะเข้าใจผิดได้ไม่เป็นไรเลยค่ะอันนี้ไม่มีปัญหาไม่ว่ากันแล้วก็ไม่อยากให้มาม่ากันเนาะเพราะว่ามันก็เออ เป็นเรื่องของความคิดเห็นของแต่ละคนที่เขาจะสามารถคอมเมนต์อุ้มได้เพราะตัวอุ้มก็เป็นคนคนสาธารณะใครๆก็สามารถที่จะติชมได้ทั้งหมดขอบคุณค่ะสำหรับคำติชมทุกๆอย่างทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ทุกคนแบบติดตามอุ้มแล้วก็เป็นห่วงเข้าใจอันนี้เข้าใจมากๆค่ะรักนะคะขอบคุณนะคะนี่เลยจากจะมาชี้แจงให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ